สวัสดีค่ะวันนี้ก็ได้ขึ้นมา เลาะเขาอีกแล้วนะคะมาซุมือนะคะเพราะว่า บ้านเฮาก็หากินตามโคกตามภูตามผาเนาะ ค่ะวันนี้ก็ได้ หลายพอสมควรนะคะ นี่เลาะมาเลาะมาบันนี้ก็เลยมาเห็น หม่องชมวิวของเฮานะคะแม่ นี่ค่ะสิมองลงไปก็สิเห็นหมู่บ้านของเฮาหมู่บ้านเล็กๆเนาะ บ่ค่อยได้มาโซนทางนี้ไงนี่มันสิมีช่องเปาะอยู่ตรงนี้ เอา ฮะ จะ <laughs> สิเห็นหมู่บ้านของเฮานะ เดี๋ยวสิสังเกตก่อน อ๋อ นี่คุณแม่สังเกตเอาเด้อ ว่าตรงนี้สิเป็นหมู่บ้านผู้ใด บ้านของผู้ใดนะคะ นี่ล่ะไปส่องมองใดเมื่อกี้นี่ เดี๋ยวสิพาลงไปส่องดู ค่ะ อืมก็สิเห็น บ้านของเฮาก็ซ้ำนี่แหละค่ะนี่ มาทางนี้เยื้องซ้ายเยื้องขวาแค่นี้ก็สุดบ้านแล้วค่ะนะ ก็ ตรงนี้จะเห็นชัดกว่าหมู่นะสำหรับตรงที่ใกล้ๆบ้านของเฮานะคะอืมตรงนี้เป็น จุดเด่นที่สุด ค่ะนี่มองลงไปก็สิเห็นหมู่บ้านของเฮา อันปูนก็สิเป็นภูหลวงนะคะหลังขาวๆนู่นไกลๆนู่นนะ ค่ะหมู่บ้านของเฮาก็มีแค่นี้ค่ะ นี่ระวัง หน้ากล้องนู่นนี่สิเป็นหมู่บ้านของเฮานะ สุดบ้านแค่นี้แต่กระทั่งทาง ทางขวานี่ก็สิมองมาเห็นนะคะสิมองต้องเห็นตรงข้างหน้าลงไปนี่ก็สิเป็น บ้านของหมู่เฮานะคะนี่ อยู่ท้ายๆบ้านออกไปทางห้วยปุงนะ ค่ะทางนี้โซนทางปลายแม่นี่สิเป็นกลางบ้านนะคะมองก็เห็นเลยเนาะ ค่ะนี่ก็สิเป็นมองชมวิวของเฮา นะค่ะ เดี๋ยวสิหมายไว้ก่อนเดี๋ยวสิลืม เดี๋ยวมาย่ำหนาวสิพามาเด้อ จำได้แล้วค่ะเดี๋ยวหมายไว้แล้วเดี๋ยวสิพามาเที่ยวเดี๋ยวสิพาไปเที่ยวถ้ำหลอดน้ำหาเห็ดหลอดไปเนาะ ค่ะปะ ก็อยู่ใกล้กับถ้ำหลอดนะคะมาตรงนี้ก็สิได้เที่ยวสองจุดระหว่างถ้ำหลอดกับหม่องชมวิวกกอกของเฮานะคะแม่หนูเห็นแล้วเด้อค่ะสถานที่ท่องเที่ยวของเฮาถ้า แม่สนใจสิมาเที่ยวกะสิพาขึ้นมาจุดนี้ ค่ะตรงที่ทางขึ้นมันก็สิโค้งมาทางนี้นะคะไปไปหาเห็ดต่อกัน ค่ะ กะ มายามหนาว ยามหนาวมันสิมีอย่างกินแน่นอน ในภูเขาของเฮาเก็บเห็ด เห็ดบด แต่ขอนมันนี่จะอยู่ใส่เด้อ ขอนเห็ดเท่านี้เพราะว่าบ่ค่อยได้มาโซนทางนี้ไง คันมาก็มาโซนทางนู้นอ่ะทาง ทางขวาไปทางนู้นอ่ะ น้อยนักนะหนูสิมาโซนทางนี้ นี่ก็เออเห็นเขาว่าได้ทางนี้ก็เลย แวะมากะเพิ่นกะ ให้ได้อยู่ได้ละ ก็ถึงกับขาดมือนะคะแม่ เฮ็ดหยังก็เอา มันเห็ดเห็ดต่างๆ ทางนี้มันยังบ่ทันได้ออก ปานใด อีกชุดหนาเนาะ หรือว่ามันสิออกหลาหรือเปล่าหรือว่ามันเน่าแล้วก็บ่รู้ เดี๋ยวเราก็เลาะ หาไปดวงดีก็ได้ อันนี้สิเป็นขิงป่านะนี่ หัวหน้าเคยพาลูกไปกินกับแกงหน่อไม้ เอา นี่หัวขชายป่า อันนี้เขาจะเอาไปกินกับแกงหน่อไม้ได้ค่ะอันนี้ นี่ อุ้ยงาม อุ้ย มันลึกมันกับหัวมันบ่ขึ้น นี่สวย นี่ตื้นๆดี นะ ที่แรกหนูก็กินบ่เป็นนะเพราะว่า บ่เคยเคยกินไงบัดนี้ร้านเลยบอกว่า มันกินได้แล้วบอก หนูไปเห็นแต่ไทยอุดรเขากินนะ นี่ งามเถอะเด้อเดี๋ยวมาเฮาสิเอามาแกงเอามากินกับแกงหน่อไม้ แม่นอยู่บ่ แม่นหัวขิงอยู่บ่ เดี๋ยวต้องเอาไปถามยายเบิ่ง อ่ะสำนีก็พอ แต่คิดว่าใช่นะ โอ้ จักสิหากินอย่างนี้มันนี่เอาทุกอย่างเลยนะ บอกนึกว่าทิมมีดไปแล้ว เอาทุกอย่างที่ขวางหน้า เดี๋ยวสิพาไปทำโหลด อันนี้ก็สิเป็นโคกเห็ดไข่นะตรงนี้นะ มีหรือเปล่า เดี๋ยวเอามือให้ยายดมดูว่า มันเหม็นไหม อันนี้คือเห็ดผีเบื่อนะนี่ออกหลายๆนี่ ถ้าเห็ดอันนี้ออกแล้วเดี๋ยวเห็ดต่างๆนานาก็สิออก รอเบิ่งเห็ดไข่ก่อน เอามือเพื่อแมน ไปแบบนี้แหละค่ะตื่นมาค่ะมา ทันฝนตกนี่กะ ไปยกยอ อืมโขกเห็ดไข่ด้วยนี่ เดี๋ยวสิพาไปเลาะทำเลาะแล้วก็มือเนาะ เมื่อเช้านี่ขึ้นมาได้เห็ดไข่นะ นี่ดอกง่ายๆเออสิเละสนะนี่ เห็ดไข่ดอกไงนะ โอ้ยุงหลายแท้นี่ ค่ะ อันนี้เห็ดไข่ อันนี้เขาเอิ้นเห็ดเห็ดมันปูนะนี่ แซ่บค่ะออกกรึดกรึดกรึด ได้หลายอยู่นั่นนะเห็ดเฮาก็ได้นี่ เดี๋ยวเฮาไปต่ออีกก่อน ดูดินนะคะเป็นตาเห็ดออกแต่ดินดำ คือจังเขามาสะหาเห็ดนี่ หรือว่า แต่ก่อนเห็ดพอออกหลายนะแถวนี้ในทางเขามานี่ มันสีอันนี้แหละนี่เห็ดขม เห็ดขม อยากได้เห็ดมันปูมันบ่มีมันได้แค่สองดอก นึกว่าเห็นละโงกเหลือง ค่ะเดี๋ยวเราขึ้นไปเบิ่งถ้ำโลดกันแล้วก็ วนกลับเนาะ แต่ก่อนเห็ดเพาะนั่นมากับยายสมัยก่อนนะ แถวนี้นะโอ้ สิบ ยี่สิบปีที่แล้วเนาะสมัยคอยเป็นเด็กน้อยนะ มากับยายนะ นี่เห็นอีกแล้ว เก่งแสบนะคะมันสิออกกระดึดกระดึดกระดึด แต่ก่อนหลายนะ เป็นดงอยู่ มันรู้ว่ามันยังไม่ทันได้ออกบ่ ยุ่งหลาย ยามฝนยุ่งหลายยุ่งชุ่ม โอ้โอ้โอ้ เดี๋ยวไปเรื่อยๆค่ะ บ่ไก่ดอก สำหรับเฮา ที่มาหาอยู่หากินนะ โอ้แขนคอยตูดเบิดยุงทั้งหมดพอ ยุงกัด ยายกลมบอกเขาได้เห็ดเพาะทางนี้วะฉัน โอ้ยายเอ้ย มันก็เป็นน้ำดวงได้นะ ดวงไปได้ก็ได้ ฮะ ขึ้นไปนี่บ่ แล้วก็สิเจอเห็ดละโงกละ โอ้สิพอสิแม่มึง น้ำตามตีน น้ำตามมืออ่ะ โอ้ขี้ตัวให้มาได้ยายกลมนี่ ปีนี้เห็ดเพาะ มันหายาก ถ้าเกิดเห็นนะคือเมื่อวานนี่ ฝนตกแบบนี้นะมันจะละล่อนอยู่ ไม่ต้องให้หาหายากเลยนะ ถ้ามันออกนะ หาไปแบบนี้มันมันก็สิลอยอยู่ นี่ ถ้ามันออกน่ะ เลี้ยวไปก็เห็น โอ้ยหนามต่ำอีกแล้วมันนี่ค่ะ เจอแต่หนามนะ อืม เทวดา ถ้าจะบอก เป็นตะโอกเลยนี่ นอถามมันออกนี่ โอ้ อืม แต่ก่อนมาหาน้ำยายนี่สะสะนี่ แม่คุโรคุโรอยู่เนาะ เดี๋ยวมาหอดแล้วเด้อ บ่ไก่ดอก คันมากะ พามาเที่ยว ขับไปไหว้พระเอกคนแล้วก็เขามาทำรอดกัน นะคะ คนมา เขาสิมาหาเห็ด ทะลุออกไปนี่นะ ค่ะ อันนี้ค่ะสิเบิ่งจากข้างล่างขึ้นข้างบนเนอะ อันนี้สิเป็น มองน้ำออก นี่น้ำมันสิมาทะลุออกตรงนี้นะคะนี่ เวลามันไหลลงมาเนี่ย มันสิมาทะลุออกตรงนี้มันสิปองปองปองอยู่นี่ ค่ะนี่เขาขึ้นไปบนข้างบนเนาะ ค่ะอันนี้ก็สิเป็นเปลว รูอีกหม่องหนึ่ง นี่ ค่ะนี่มันสิเป็นอุโมงค์ลงไปนู่นนะ นู่นนะเข้าไปนู่น ตกลงนี้ซะเนาะ นู่นนะอุโมงค์มันนะคะ นี่กระโดดออกรูนี่ เดี๋ยวเขาขึ้นข้างบนนะบัดนี้ มันมีสามเปลววะ อุ๊ยสี่เปลว อันนั้นเปลวสุดท้ายที่ข้างล่างนะ อันนี้เปลวที่สอง อันนี้ปงที่สาม นี่ ลึกมากเลยนู่นนั่น อุ้ยเขียดตะปาดเขียดตะกบ นู่นเขาลึกแหงเลย นั่น สิกบขึ้นข้างบนบัดนี้ ข้างบนนี่มันสิเป็นถ้ำใหญ่เลยนะ เออ มันหกเลยเด้อพี่ผัดเด้อ ที่เราพากันมาน่ะ นี่ เฮ็ดเฮิร์ตบ่มีบ่ นี่ อันนี้สิเป็นโซนข้าง ข้างบนนะ นู่นค่ะ ลงไปข้างล่าง ตอนที่มานะมันมีต้นไม้งิ้วอยู่นี่ต้นงิ้วอันนั้นสิเป็นต้นเปาะที่เขาที่หมอทำนายว่ามีต้นงิ้วป่ากับต้นไม้เปาะอยู่บนหัวถ้ำ นั่นก็คือตรงนี้นะคะที่หมอทำนายนะแต่ว่าเราก็บ่รู้ว่าแม่นหรือบ่แม่น นี่ลงไปตรงนี้แล้วก็ลอดไปข้างในนะ นี่ลอดไปตรงนี้นะคะออกไปนู่นเลย ค่ะ นี่ก็บริเวณ เนี่ยบอกแกะ ปาด อันนี้ก็บริเวณ ข้างบนลูกออสนะคะลูกออสอุ้ยเขตกระปาด อุ้ยเต็มด้วยนี่มาวิทย์เอาอยู่นี่ก็ได้นี่ ค่ะนี่ เขียดตะปาดลูกเขียดตะปาดเนาะ เป็นตีนแล้วเนอะนุ่น เยอะแยะเลย ค่ะนี่ ถ้าเกิดมันเป็นตีนนี่ <laughs> มันสีบีลงวิ่งลงกระเบ้านะ อุ้ย ค่ะถ้าเกิดตกแรงน้ำมันก็ไม่แห้งนะคะอยู่ระหว่างอุกลุกนี้นะ อุกลุกลึกมากเลย มันวิ่งลงเบิดแล้วมันเห็นคนมามันก็วิ่งลงในอุกลุกนี่ ค่ะนี่แหละเป็นแหล่ง หากินของไทยบ้านเฮานะ ค่ะต้องมาแต่เช้านะคะมาสายบ่ทันนะบางคนก็ได้เนี่ยบ่ได้เนี่ยเนาะ ค่ะขันเฮาบ่ฮู้จักปลามันแห้งบ่ได้เลย ค่ะถ้าเฮาฮู้จัก ที่มันออกนะเฮาก็ตรงดิ่งไปเลยนะคะ อันนี้ โอ้โห มันสิเป็นอัน น้ำลงมาจากเขาเลยนะคะ มาจากเขานู้นเขาภูเหล็กไฟเลย อันนี้มันสิเป็นข้างบนโอ้ลูกออดเยอะแยะเลยอ่ะอันนี้สิเป็นลูกปู ลูกกระปูค่ายนะนู้นนะ อีน่ารักแท้คุณแม่เอ้ยเดี๋ยวประมาณเดือนกันยาสิงหากันยาเนาะ กระปู เขาก็สิเอาอันอาหารมาวางนะ ลึกเนาะลองนี่ลองลึกนู้นกระปู เอ๊ะเป็นอันนี้ละแค่บ้านเฮาหากินแบบนี้แหละแกหากินตามภูตามเขาไป ค่ะ เลาะขึ้นเบิ่งอีก ดวงดีก็ได้เฮ็ดได้เนาะ ดวงไม่ดีก็ไม่ได้นะ <laughs> เราต้องไปแต่เช้ามื้อนี้หนูมาสาย ค่ะก็เลย เบิ่งไปโละเบิ่งก็น่าว่าซั่น ค่ะถ้าถ้าเกิดมาหาปู่ก็สิเอาไม่เพราะว่าช่วงนั้นนะน้ำมันสิเต็มไปเลยนะแถวนี้นะค่ะก็เอาอัน เอาเนื้อมาวางเอานะ ก็สิเอาเนื้อไก่มาวาง คนก็บ่ค่อยได้เลาะห้วยนะเพิ่งพามาเลาะนี่ ลูกออดหลายหลาย แต่ก้อนหอนเห็ดนะแถวนี้นะนี่ นี่หอนเห็ดบดค่ะ ถ้าเกิดเดี๋ยวนี้มันกระเบิดอายุกับมันกะ บ่มีนะ เบิดอายุแล้วก็ขึ้นเร็ว ค่ะเดี๋ยวหนูสิตัดเอาขายอกันเด้อ คลิปนี้ฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ